ปฏิปัตติวรรคที่สี่ ปฏิปัตติสูตร ว่าด้วยมิจฉาปฏิบัติ สัมมาปฏิบัติ สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงมิจฉาปฏิบัติและสัมมาปฏิบัติแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังเรื่องนั้น ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็มิจฉาปฏิบัติเป็นไฉน คือความเห็นผิด ดำริผิด เจรจาผิด ทำการงานผิด เลี้ยงชีพผิด พยายามผิด ระลึกผิด ตั้งใจผิด นี้เรียกว่า มิจฉาปฏิบัติ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาปฏิบัติเป็นไฉน คือ ความเห็นชอบ ดำริชอบ เจรจาชอบ ทำการงานชอบ เลี้ยงชีพชอบ พยายามชอบ ระลึกชอบ ความตั้งใจชอบ นี้เรียกว่า สัมมาปฏิบัติ จบสูตรที่หนึ่ง